ได้ทีแล้วได้ทุกคนเอ้ย มากินข้าวนำกันเด้อบัดนี้เด้อ กินข้าวกับท่านได้ยาทุกคน อู้ฝนมาแห้งแล้วตอนนี้ อูก็สิเปียกแล้ว
มันเกิดจากในในลงนั่นเนี่ย
<laughs> มันต่ำลงได้บ่
มันตื่นสมามาตับอยู่กับปากที่นี่ ตับลงคือเก่าแล้วเนาะ ตับมันมันไหล
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าว บอล มื้อนี้ได้เดินทางเข้ามาป่าอีกได้มื้อนี้ มากับทีมงานเก่าสี่คนมื้อนี้ มีบ่าวไก่บ้านนาแล้วก็พันแอดเคยผู้ไทยสี่คน ก็เดินทางมามื้อนี้ก็หลังจากที่ฝนตกก็ ค่อนข้างยากอยู่แต่ก็บ่ซ้ำช่วงฝนมาแห้ง อ่ะมื้อนี้เฮาก็สิมา พักในจุดใหม่ที่บ่เคยมาพักจักเทื่อทุกคน ฝากไปติดตามเบิ่งนำกันเดี๋ยวมื้อแลงนี้เฮาสิไปหาลัดแลงก่อน ตอนนี้ฮะก็มาฮอดมื้อนี้ก็ขับรถก็เลยบ่ได้ถ่ายเส้นทางให้ทุกคนเบิ่งว่ามันยากง่ายส่ำใดนะ ตอนนี้ฮะก็มาฮอดก็ พร้อมกันจัดแจงที่พักก่อน แล้วว่าเดี๋ยวเฮาก็สิไปหาลัดแลง หาแนวมากินแลงก่อนทุกคน ตอนนี้คอยก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคอยสิไปหา เดี๋ยวคอยสิไปหาลัดแลงทุกคน ก็ ไปรุ่นไปเบิ่งนำกันว่าสิมานบ่มื้อนี้ เดี๋ยวสิไปหาลัดแลงกะ ไปทางพี่นะ เอาโคมไปนำคือสิมาค่ำมื้อนี้ ออกมาแต่แคมป์เฮาต้องเปลี่ยนเสื้อก่อนทุกคน อ่า เฮาเปลี่ยนเสื้อเพราะว่าเดี๋ยวสัตว์มันสิตื่นนะ เดี๋ยวตอนนี้เฮาก็กำลัง กำลังออกไปหาลัดแลงตอนนี้ ตอนนี้เฮามาเลาะกันจนค่ำจนมืดนะทุกคน ก็บ่ได้หยังเดี๋ยวเฮาสิจับเขียดนี่แหละเมื่อ เดี๋ยวเฮาจับเขียดมากินนะ เขียดก็เห็นค่อนข้างหลายอยู่ มีตัวใหญ่เลย ตอนนี้เฮามาฮอดที่พักแล้วทุกคน ตอนนี้ก็มาฮอดที่พักแล้วได้ มาฮอดกะบ่เห็นทีมงานจักคนเลย จักเขาเจ้าไปใส่หมด เห็นแต่ผูกอูไว้หมดเลยได้ สุเพิ่นผูกอูไว้หมดเลยได้ แล้วก็ดังไฟไว้เรียบร้อย เฮาเฮาก็มาตั้งแต่รัดแรงนี่ บ่เห็นหยังเลยทุกคน เห็นแต่ห้อยตีนคนกะเห็นแต่ห้อยตีนหมูห้อยตีนหมา แต่ว่าสัตว์นี่ถือว่าบ่เห็นหยังเลย จากขากลับกะ จับเขียดเขียดตะปาดมาได้ครึ่งทุกอย่างนะ ถ้าแม่นว่า แต่ละคนบ่ได้หาหยังนี่ก็สิได้กินเขียดนี่แหละทุกคน กับมีนะมียังอยู่สะสองห่อ เดี๋ยวเฮาก็ สิหาอาบน้ำอาบในแล้วก็เตรียมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะ เออยังอีกอันหนึงนะทุกคน ยังคันคาก คันคากหรือว่าคางคกนะข้อยก็ บ่กล้าจับปานใดแต่ก็ ยันบ่มีอันกินก็เลยจับมานะ หอยมันกินมันกินเห็ดปวก เห็ดปวกสองสามดอกอยู่นี่ หอยนี่นี่ค่อนข้างหลายอยู่ทุกคน อยู่ทางนี้ก็มีหน่วยหนึ่ง เป็นไง บ่บ่พบบ่พอหยัง
หัวฟานสองเธอ
โอ้
บ่ได้ยิน
อยู่แถวเลิศ
นี่นะนะ พอตอนนี้ก็ลงมานี่ นำลงมานี่ ติดตีนชื่อ
อะไร บ่ได้ลองต่อวะ
มืออื่นปะ อื่นอีกต่อมา
อะไรอยู่ว่าต่อกลางคืนพันจากโต
ค่อยเจอสองสองเธอ คอยเฮาไปบอนเปิบเฮาไปยิงนกกินมาให้เด้
เออ
ลูกพับเลนอ๋อมันเกลียวมัน มันจะนอนนี่ ก็เลยพากันเลาะอ้อม หาเบิ่ง บ่เห็น
บ่เห็นซ้ำ
อ้าว
ยังเสียงตรงย่างนี่
ยังนะ
ถือว่าทีมงานมากก็ บ่ได้หยังแต่ว่าเพิ่น
บ่แม่นนะเก่งถุงยางสิ
เพิ่นพ่อผ่านแต่บ่ได้หยัง
ถุงยางใช่ ถุงยางของแท้
อืม
เด้อ เนี่ยมัน
อ่ะ
อ๋อโอ้โหทำสิกิน
อืมไม่ใช่
นี่โอ้ หมานอยู่ได้นี่ ซำสิกินนี่กะ
ฝนตกลงดินเรื่อย
ลาบ
อืมหลับจ้ะครับ
มื้อนี้ก็สงสัยสิเป็นลาบกับปิ้งนั่นแหละเนาะ
หลับหลับ หลับก็ปิง
อืม
อย่างนั้น
โอเคทุกคน
นี่
มาฮอดบอลแล้วนะ
เบิ่งคักๆทุกคนเลย
โอ้ทีมงานบ่าว บอล
ทีมงานมากอะเกือบมานทุกคนพอพานก่อน
กันยุ่งเขาเบิดหรอปะ
แต่ว่า
มันเบิดหรอปะ
มันก็ยังบ่แน่เลย เมื่อคืนนี่ก็ฝันดีอยู่ฝันว่าได้หมู
เบิด
มามื้อนี้ก็บ่แน่อาจจะ
ตัวจูบไปของหัน
โชคดีเป็นของเฮาทุกคนแต่ว่ามื้อนี้เฮาก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซำนี้ไปก่อนนะ มีบางตัวนึงแล้วก็เขียดแล้วก็ได้ปลาคอกลางน้อยตัวนึง ก็ทำซีอยู่สิกินแหละมื้อนี้ฮะ ในการมาปลาก็ถือว่าโชคดีแหละซำนี้
ปูหอย
แต่เฮาก็ยังหวังว่าเฮาสิได้ตัวที่มันใหญ่กว่านี้อยู่ได้
โทรมามันก็คงบอก กับกินคอยได้อ้าวข้าวแล้วว่ากินก็บ่ได้โอ้
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินทุกคนยาม อยู่ป่าก็มีหยังก็กินไปแล้ว อยู่บ้านนี่ก็ยากเติบแล้วนี่
เออโอ้ย กักกันนะ
บ่แลได้นี่อยู่บ้าน
อืม
แต่ว่าอยู่ดงนี่โอ้คักขนาดนะ
จนว่า เสพเลยได้นี่ได้ตัวนี้ฮะโอ้ยเบอร์หนึ่ง
เฮ็ดแห้งก็คักเด้เนาะ
ไอ้กูย อีพ่ออีแม่เอ้ยเลยนะ ได้ ได้อันพบได้เห็นกันเลยเด้
อืม
รอบหน้าได้มาอยู่นำกันเลยเด้
<laughs>
บักสุดไปว่าไกลกัน
มื้อ
อยู่แต่รอบนี้แหละ
อยู่รอบนี้บ่เออ
มันแรงนี่แหละซะ
อืม
นอน
มันเวียนไปเวียนมาอยู่แถวไกลๆบางเฮาอยู่นี่แหละ ผ่าน
มันก็บ่ฮ้องเลยเนาะ
โกกเนาะ
มาในหันนั่นใช่ไหม อย่างนี้นะ
อืม
นี่ว่า เตรียมหางใส่ข้างนี้เบิ่งคักๆเพราะว่า เบิ่งคักๆเพราะว่าอัน อัน
บาง
นุ่ง
หนูซ้ำอีก โอ้ยคือว่าแม่นแล้วเนาะ
แม่นเลย
โอ้
บ่ได้แม่นหยังยานะขอแต่ให้ได้ลั่นแล้วว่า ได้บ่ได้ก็ยามัน แต่ว่าให้ปืนลั่นแล้วว่า
อ๋อ
พอ
บ่ได้ลั่นซ้ำ
บ่ได้ลั่นจ้ะ
อาโกย เอาเดี๋ยวมื้อนี้เมนูเฮาก็คักเลยแหละทุกคนเด้อ ลาบบางมื้อนี้
เล็กน้อยๆตื่มกัน
ลาบบางกับปิ้งเขียดเดี๋ยวซอยกันเฮ็ดก่อน
เพราะว่าเขาก็มาฮอดก็ครับนะเด้ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วปลายโพด
สมวิฮุบผึกเนาะ ของกินนะ
อืมกำลังเฮ็ดแจว กินกับปิ้งเขียดเนาะ แล้วก็มีลาบน้ำตอนนี้กำลัง
ครับ นี่สุกอยู่
ต้ม ต้มแล้วแล้วแต่ว่ายังทาปิ้ง
มันติด ติงมาสุก
ปิ้งอยู่ทางนี้ได้ปิ้ง
ตก
สุกแล้วนะมันได้แล้วนะบ่าว
เริ่มเรืองแล้วตัวนั้นเนาะ
บางเสือได้
ฮะ
ตัวนี้แหละบางตัวดำๆนี่แหละบาง
<laughs> บางขาวได้ติ
บางหมอ
บางโม
ตอนตอนได้ครับบอกมอก
บางขาวบางหมอกแล้วแต่ว่าตัวดำๆนี่แหละนี่โอ้คักเลยโอ้มันเลย
บัด บัด
ใช่ละโถยเฮา
มัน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 
บัด
มีเท่านี้
บัดปิ้งสุกแล้วนั่นเป็นบางดำเลย
เออ
อันนี้นี่
มันมันจวดๆเลย
คันคากอะไรหรือว่าคังคก
คักขนาดเนาะ
เออ ที่จริงอะตัวเองก็ย่านนะแต่ว่ายำบริกินหลายกว่าก็เลยจำเป็นได้จับมาอืม
ก็เลยจับมา อ่าเดี๋ยวเอาบางเพชรกัน
เออเฮ็ดลาบบัดนี้
เห็นไหม โทษขอโทษ
เวลาพักก็ได้เรียก เป็นอาสมประกอบ
ไม่โอเค
ปิ้งเขียดก็ใกล้แล้วได้ทุกคน ใกล้สิได้รับประทานแล้วได้อาหารแรงครับมื้อนี้ถือว่ามีเพียบนะ ขนาดบ่ได้บ่ได้ของอยู่ของกินได้ยังเต็มขีตไฟซ้ำนี่
จับมาใส่
ในระหว่างเราทากันลงไปอาบน้ำเมื่อกี้นี้ทุกคน ก็ได้กบตัวหนึ่ง ลงไปอาบน้ำก็กบตัวใหญ่อยู่ได้
ขนาดไปอาบน้ำได้ฮะเนาะ
ขนาดไปอาบน้ำยังมานซ้ำนี่ เด้กบกะตัวบักใหญ่ได้นี่ ใหญ่ใหญ่ในช่วงนี้ถือว่ามันใหญ่แล้ว ถ้าได้จากสามโตนี่โอ้ยกินบ่เบิดสี่คนเฮานี่
คน ติ๊กตอก
นี่ลาบบางโอ้ มึงซิมมันก็เด้อ หลักหลักซิมมาทุกคน มาหลักซิมมาลาบบาง ลาบใส่โพนมันได้นี่
เอ้ยตั้งตัวเดียวนะ
ลมมา
ขมมันลำ รอบสองบ่คือรอบแรกนะ ได้ทีแล้วได้ทุกคนเอ้ย มากินข้าวนำกันเด้อบัดนี้เด้อ ปิ้งกบปิ้งเขียดเฮาสุกแล้วอ่ะลุยลุยพอละ
ไปไป ไปได้ตัวนะสู้ละ สองอันเทิงนะเออ
สุกแล้วโอ้
ไหนรถ กินไปเข้าไว้ มาได้ทุกคนกินข้าวนำกัน
อืม ฝนหึมๆอยู่
ตอนนี้ เสียงอัน ฟ้ากระห้องเสียงลมกับสันอู
เนาะ
อืม ฝนมาแล้ว
คน
กำลังกินข้าวแซ่บๆอืมปิ้งข้างคกข้าง
คนก็ลงไปดิ
มาบลาเขาเรียกว่าลมสิหรอก
ขากอ่ะ
แม่นแล้วอันพ้นแล้วอัน
กินก่อนกินก่อนมันจะมาฮอตชำไรมัน
โอ้
อืม
ไปง่าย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 
นะ
อืม
ง่ายก่อนง่ายก่อนบ่ได้บ่ได้ง่ายก่อน
ง่ายวะ
นะนะ
อืม
บ่รอดนะ
เพิ่นมีเห็นลูกหลานนี่แหละ
อืม
บ่เห็นลูกหลาน
อืม อืม
เอ้า ง่ายบอลทุกคน
พบก่อนทุกคน
เขากินอยู่ไหน
โอ้ยนี่หมอต้มโพน
กินอยู่ในมันดีแล้ว
นี่นี่หมอ
ยกขึ้นก่อนยกขึ้นก่อนคอยลงก่อนนะ
เอาเออเอาตัวนั้นลงก่อน
คอยได้มากหน้าน้ำหลังคอยลงก่อนนะ
ว่าบนพระเขาเข้ากันเลย
อืม
โอ้
ปลาขาวเคลื่อนที่
ย พักเข้าคืนปีอันนี้
อืมเอาเอา บุกต่อบุกต่อพ้นมากกับบริชอ
มาโลดบานเลย
มา
ตกโลดแบบนี้นะ มือต่ออีกแบบนี้
มากินนำกัน
ไล่พ้นไล่
เออ ฮะโก
มาโกย
มันสภาพ
ปลาขาวเคลื่อนที่ทุกคน ยับไปเรื่อยๆพ้นมาแล้วกัน
พ้นไล่
กับข้าวมันเนี่ยแซ่บนะ อืมกระบาง ปิ้งเขียด
คมขักบ่
ถือว่าเพียบเลยอาหารมันนี่ก็สมบูรณ์ขนาด กินข้าวปลาก็แซ่บแล้วมัน
ทำยังไงอย่างเก่งเนาะ
บ่เห็น มาเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวอันทุกคน เดี๋ยวบ่ทันได้เพราะว่ามีแต่ผู้หิวข้าวได้มั้ยนี่ <laughs> เดี๋ยวบ่ทันเขาได้ กินข้าวกับท่านได้ยาทุกคน โอ้ฝนมาแห้งแล้วตอนนี้ อูก็สิเปียกแล้ว เดี๋ยวไปเก็บอูก่อน ที่นอนเฮาเนี่ย ที่นอนเปียกนี่บ่ได้ได้
โอ้ ปิดไง อย่าเฮ็ดนั่นนะไป
ตอนนี้กินข้าวอิ่มเรียบร้อยกาจัดแจ้งบงพักบงนอนได้ ต้นไม้ต้นเดียวนี่อูสามอันเลยผูก แต่ว่า บ่าวไก่เพิ่นนอนอยู่ในรถได้บ่าวไก่ นอนอยู่ในรถผู้เดียว
นั่นเลยนอนตรงนี้
เฮา
นอนมัน มันเกิดจากไรๆลงนั่นเนี่ย
<laughs> มันต่ำลงได้บ่
มันตื่นมามาตับอยู่กับปากตัวเองเนี่ย
<laughs>
ตับลงคือเก่าแล้วเนาะ นับมันมันไล่ตามข้อเนี่ยมันจะบอก
ได้จะพึ่งออกแล้วนี่
หาทุกคนเลย ขออนุญาตพักผ่อนหลับนอน
ดึงดึงดึงให้มันละลายขึ้นไปอีกห่อผลเจ้ากันนอนกินตีนนอนกินได้
เพราะว่า กินข้าวแล้วแล้วก็ฝนตกกับบ่มีสิทธิ์ที่จะออกไปหาอยู่หากินเลยเพราะว่าฝนตกนี่
มันลึกทางนี้มันเรือไหล
สัตว์มันก็บ่ออกทุกคนเลย
แม่นหรอวะ ฮะคุณยืมต่อย
เดี๋ยวเฮาก็สิพักผ่อนหลับนอน
ดึงแก
จังได้การติดตามมึงนำกันทุกคน ผมขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับส้มให้กำลังใจช่องบ่าวบอล